เอาขาได้ไหมเนี่ย เจ้ามือเศร้าแล้วเนี่ยไม่เอาขา
หนึ่งวันพันคำถามนะ แต่คำถามวันนี้ก็คือแบบ
ทุกคนมาดูตรงนี้ช่วยหน่อย เนี่ย คือมีลูกค้าถามมาว่าซื้อถังแช่ร้อยลิตรเนี่ยไม่เอาขาได้ไหมขาถังนะทุกคนดูสิ ทุกคนว่ามันไม่เอาได้ไหม มันไม่ได้นะเนี่ย เพราะว่าขาน้องเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพลาสติกอันเดียวกันคือหลอมหลอมอันเดียวกันเลยนะ เชื่อมทั้งขาทั้งถังอ่ะเข้าด้วยกันเลย เพราะฉะนั้นที่ลูกค้าถามมาว่าไม่เอาขาได้ไหมเนี่ย เจ้ามือเศร้าแล้วเนี่ยไม่เอาขาขาดขาไม่ได้ทุกคนมันจะรวมขาเข้าไปด้วย เป็นขาตั้งนะ เนี่ยขาตั้งระบายน้ำเพราะว่าเวลาอ่าร้อยลิตรเนาะเขาจะยกสูงขึ้นมาเพื่อที่จะรูระบายน้ำอยู่ก้นถังตรงนี้นะ ถ้าแบบเราไม่เอาขาเนี่ยหนึ่งก็คือไม่ได้ เพราะว่ามันเชื่อมมันเชื่อมกับตัวถังแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าไม่มีขาตัวเนี้ยระบายน้ำก็จะระบายไม่ได้นะ มันก็จะเป็นแบบแปลกๆนะทุกคน ของเราร้อยลิตรนะร้อยลิตร ตัวนี้มีสีแดงแล้วก็มีสีน้ำเงินนะทุกคน นอกจากหนึ่งร้อยลิตรแล้วเนี่ยเราจะมียี่สิบห้าลิตรนะทุกคนสี่สิบลิตรหกสิบลิตรอยู่นู่นแล้วก็แปดสิบลิตรนะสองร้อยลิตรตัวถังใหญ่ใหญ่กว่านี้นะสองร้อยลิตรเข้าเพิ่มด้วย ยังไงพิกัดด้านล่างเด้อลองจิ้มดูก่อนเด้อ